ว่าเนี่ยนางรำเตรียมแถวเลยนะคะ ตามความสั้นยาวของพื้นที่เลยค่ะรอบองค์ปู่เลยค่ะ
ไม่เก็บหรอก <laughs> เอาไว้นี่แหละ
สวัสดีค่ะคุณยาย
<laughs>
จับมือทุกคนละข่อย
ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวมากินเด้อนี่ลุงจิมมี่กินแล้วบ่
น้องจิโกมาแล้วเก็บเก็บ <laughs> เก็บเต็นท์ลูกเก็บเต็นท์นี่แม่ย่าพา จิโกกินข้าวหรือยัง
นางรำก็ให้อยู่รอบองค์ปู่ปาริจิตเลยนะครับ
นี่ <laughs> ยังจงอยู่ไว้อยู่แต่ว่าตากแดดมาก
ให้อยู่รอบทุกด้านเลย
หมวดฟื้นกินข้าวหรือยังจ๊ะ
กำลังจะไปกินครับ
เชิญค่ะนั่งเฝ้าให้อยู่ <laughs> ซุ้มนี่มีประโยชน์คือนั่งเฝ้าเขาจีบ ไอ้ล่ำก็ให้พล่ำไป
เอาเข้ามาเลยนางรำ
นี่นะคะ
หรือย่างอันนั้นบอกเทพสุริยะบอกย่างความห้อนบอก
ฮะลงท่านทางหลังค่ะ
ต้องย่าง
เออห้าไปทางนี้แล้วก็ย่าวไปทางหลังเลยอยู่ขอบสระ
เอาคักๆเลยตรงนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
สาไหมเห็นหัวบ่
ขั้น โอ้โหบังที่บังที่
พุงแหม ขวางขวางถึงจะเห็น
อุดมสมบูรณ์พี่น้องงานลุงพล
น้องต้นอ้อ
การฉลององค์ปู่ปาริจิต
น้องต้นอ้อแม่เพี้ยนละจอบเบิ้งเจ้าอยู่อ๋อบอลรัชนี
อุดมสมบูรณ์มาก
จอบเบิ้งจอบเบิ้งหนาจังสี่คือลึงแถวว่า
ใครมาร่วมงาน ก็สมกับที่ข้อความท่านบอกกำหนด
ไป FC วรไซกับเจ้าเด้อ
จ้าแม่
มา
จะร่ำจะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาใกล้ๆต้นอ้ออันวรไซแม่มาหาต้นอ้อเลยเด้อเมื่อนี้
รวย ถ้าดวงดี ก็อาจจะถูกหวย
แม่มาหาต้นอ้อแล้วแม่จอบเบิ้งอยู่ผู้ใดคือผู้ดีแท้น้อ
รางวัลใหญ่ๆพี่น้อง เพราะว่าในการในงานแล้วอุดมสมบูรณ์มาก
ม องไปมองมาน้องต้นอ้อตัว
เข้าประจำที่เลยนะครับนางรำที่อยู่ที่โรงทาน
นี่วะ เพลงคักเด้อเพลงคักเพลงคักหลาย
โรงทานส้มตำโรงทาน
มือเฮ็ดบุญนั่นมือเฮ็ดบุญหอระฆังนั่นไทบ้านจำปา
ขนมข้าวต้ม ขอเชิญเลยนะครับนางรำทุกท่านนะครับเข้าสู่สถานที่
เชิญลุงไปลำวงชาวบ้านน่ะเปิดฟอด้วยเพลงเจ้า
โอ้ค่ะแม่ขอบคุณ
เลยนะครับ
สุดยอดเลย
หลายๆค่ะ
สุดยอดเลยได้บุญขนาด
ขอบคุณนะคะ
อันนั้นผู้ใดกระทายลูกคุณน้องอ้อ กับแม่จินตนานะคะ แสดงว่าน้องต้นอ้อมารถบอสรัชนีเนาะหากบอสรัชนีมาถึงจำปาดงช่องแม่เพียรวานอนชาแนล
ให้ป้าแตนด้วยมาช่วยนั่งได้เด้อ อันนี้กินขนมบนดินบ่ ยายอาชีพนำหน้าเลยเด้อยายอาชีพ
อันตัวจริงผู้น้อยๆนึงเนาะน้อยก็อันหอดต้นอ้อ
ท่านมายืนเป็นช่องก่อน
บอสรัชนีค่ะบอสรัชนี เจ้าของชา
หมอลำ
หมอลำต้นอ้อหมอลำนี่ล่ะ
ชื่ออะไร
กดให้มืด
นะ
โอ้
สิได้ยินต้นอ้อลำบ่มื้อนี้อยู่นี่
โอเค ครับ ขอโทษ
ก็เอาตามเวลาเหมาะสมแหละค่ะ
ก็ตอนนี้
เพื่อมีเวลาเนาะ
พูดส่วนนางรำก็มาพร้อมแล้ว
เอ้ยเบิ่งแน่เข้าเจ้ามาหลายเถอะเด้อผุ่นๆอยู่เต้นพุ่นนะ
มารอบเลยรอบเลยครับย่าอาชิรอบเลยครับรอบองค์ปู่ เพราะว่าการบวงสรวงนั้นเราทำทุกขั้นตอน
แล้วล่ะวะปาน ฮ้อนว่าสั่นมาติ เออ
บายสีเทพบายสีพรหม
เพิ่นสิลำอยู่หั่นแหล้วอยู่ฝั่งนั้น บ่ได้อ้อมดอก
เรามีครบ
เออยายก็สิถ่าคนลำ
สัตว์ 16 ชั้น 9 ชั้น มีครบหมด 7 ชั้น
บ่ทางไหนล่ะ เพิ่น
ทุกอย่างสมบูรณ์
จักสิลำบ่
เหลือแต่การรำถวาย
โอ้มาลำร่วมบ่
องค์ปู่
ฮันเด้
เข้ามาเลยนะครับขยายเลยขยายอยู่รอบองค์ปู่เลยครับ
รอบองค์ปู่เพิ่นก็สิมาทางนี้อยู่ละวะเนาะ <laughs> เฮาก็ยืนอยู่นี่ล่ะ
อยู่รอบเลย ผู้ใดอยากถือหวยอยากรวยก็ล่ำน้ำเขา แดดก็ทนเอาเด้อ
แดดก็ทนเอาเด้อว่าซั่น
ไม่ต้องย่าน
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มาอีกนี่ตั้งแต่ย่างอีกนี่ทางชิดจะเป็นโต๊ะออกมาแม่ ยังมาจอดกันอยู่เลย ตั้ง300ไม่เป็นหน่อยมาเลย คนไหนล่ำรอบหรือว่าเอารอบเลย เอาทางนั่นบอก ไปเด้อผู้ใดอยากถือหวย ไปล่ำนะพี่น้องเข้าเด้อ
ให้ได้วันที่หนึ่งครับ
ใครอยากได้รางวัลไปรำนะครับ
ไป สีฟ้านี่บ่
เดี๋ยวมาท้าทายลูกกันพร้อม
เด็กผู้ปิง
10:09 พอดี บวงสรวงเสร็จ
เด็ก
10:09
มีแต่เลขเก้าด้วยนี่
บ่
มีแต่เลข9อ่ะพี่น้อง
อันนี้กลุ่มสวมาจากบ้านม่วงนะคะนี่สีฟ้าฟ้า สวัสดีค่ะฟอง สวัสดีค่ะอาจารย์มน
ทางที่จะเป็นโต๊ะไม่มีหรอก แล้วแต่ยาชีจะจัดเนาะ เพราะว่าท่านก็เป็นต้นแบบ ในการ เผยแผ่พิธีรำ บวงสรวงถวาย
นี่มาจากบ้านม่วงนะกลุ่มสว
ลุงกินข้าวหรือเปล่าจงไว้ให้หลายอยู่ได้นี่
ครูปิงสู้ๆลง YouTube แม่เพียร วานรชาแนล
นึกว่าใคร
<laughs> ค่อยมาแต่เช้าๆคุณมาใส่บาตรจังหัน <laughs> ค่อยมาจอบค่ะเอาซึ่งรูปสิจ้ะ แม่หมอฟอนไม่เป็นนะคะถ่ายรูปเป็น
เพิ่นพร้อมแล้วบ่
โอเค
แล้วแต่ยาอาชีเด้อคันพร้อมก็ให้เพิ่น
อันนี้มาจากสว
ปล่อยเพลงคันเพิ่นพร้อมก็ให้เพิ่นบอกส่งสัญญาณ
แม่พี่แม่พี่ อำเภอข่อยเด้อนี่สีฟ้าๆนี่อำเภอบ้านโมงเด้อนี่เด้อ อันนี้ผู้ไทยบ้านกกอก อันนี้ผู้ไทยบ้านโมง
ก็ลำเพลงเดียวกันหมด
เออเพลงเดียวกันอ้าวเฟื่องสู้สู้สู้
เพลงสามเพลง
โอเคเตรียมกำลังนะคะ รู้สึกว่าเห็นผู้ใหญ่ละพีพันมาอยู่ เฮ็ดไปนำข้าเจ้าหั่นละ ข้าเจ้าทกขาได้ก็ทกขานั้นเฮามันเก่งอยู่แล้ว พุ่นครูซ่านมาให้ครูซ่านมาเป็นกำลังใจ ไปแม่ยายไปถ่ายรูปเพิ่นว่าหั่นครูซ่าน
เพื่อนกัน
บ่เพื่อนบ่คะเออ ไปแม่ยายไปถ่ายรูปว่าซั่น
ให้ลุงจัดให้เลยโอ้ยังมีหลายเนาะ โอ้ยตัวนี่ มีแต่ผู้งามๆตัวนี่เนาะคนมีบุญมีกุศลนี่เด้นี่
เอา อย่ามาอีกจักหน่อยให้สีชมพูเสียบน้ำในเปียง บ่หรือว่าต้องใส่วงกว้างบ่ สีชมพูสีชมพูเสียบ
ตอนเย็นก็ยังจะมีอีกนะครับ
บ่
การแสดงของน้องริต้าและก็แก้วเพทาย พร้อมคณะในช่วงตอนเย็น ให้มาอีกคือเก่าเด้อช่วงตอนแรก
หลายสีวันนี้
ยังมีแต่ดาราจะมาแสดงให้ดูในช่วงตอนเย็น
หลากหลายสี
หลังจาก จบพิธีหมดเย็นก็จะให้คุณการสวดมนต์กับทางคณะลุงพลเอาจนถึงสว่างเลยสวดเมตตาหลวง มันจะได้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ เกิดฤทธิ์เกิดเดช ในการในงานแล้วก็เกิดความร่ำรวยมีโชคลาภ มีเงินไหลกองมีเงินทองไหลมา ครับครับครับตามสบายนะครับ
นางรำนะคะช่วยป้าแตน ผู้ชายก็จัดนางรำได้ <laughs> โอเคนะคะ สวยงามนะ
สวยเนาะ
มาครบๆกันแล้วก็สวยงาม เราจะบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้นะคะ
ป้าแตนก็ให้ได้ล่ำน้ำเขาเด้อป้าแตนก็ล่ำงามไปเลยเด้เพิ่นก็ได้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เวลาแต่งตัวขึ้นมาโอ้ยราศีจับคักป้าแตนเฮาก็ได้
จะเกิดเพื่อจอดไว้ก่อน <laughs> ของข้าเจ้า น้องมนต์ป้าแตนจะอยู่ทางไหน
คุณครูที่มากับทาง จันโนดก็ให้มานำเด้อครูหอมแม่นิ้ว ที่มาจากดงหลวงให้ได้รำกับเขาเด้อจะได้โชคได้ชัยได้
อยู่แถวนี้นะไม่ได้ไปไหน
สนใจเรื่องที่อาจารย์อยู่นะเรื่องเกี่ยวกับบวงสรวงลงเรื่อง กำลังศึกษา
โอเคนะคะ ครบแล้วนะคะนู่นป้าแตนอยู่ข้างบน
ใครที่มีวอไปอยู่ตรงเครื่องเสียงนะคุณ เพลงให้ด้วย นะ ถ้าเกิดนางรำพร้อมนะครับให้ส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณนะครับเดี๋ยวขึ้นเสียงแล้วก็จะได้กำหนดเพลงที่จะรำกันนะครับ
สวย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 
นางรำพร้อมกันหรือยังครับ พี่ชัยฝั่งโน้นพร้อมหรือยัง พร้อมหมดแล้วนะ จัดระเบียบเรียบร้อย โน่นนี้ดูที่เครื่องเสียงด้วย ส่งซิกสัญญาณด้วย อ่ะเรียงลำดับตามเพลงที่เรารำมาเลยครับ เครื่องเสียงเริ่มได้เลยครับ
โอเคค่ะ